ครับ วันนี้วันที่3นะฮะวันที่3ธันวาคม 2559เฮ้ย โทษนะ2567นะ ผมขอพูดเรื่องเสียงที่ได้ยินและก็ตัวแต่ละตัวส่วนแต่ละส่วน ที่เข้ามาลงประกอบตัว เหมือนการเรียกตัวแต่ละตัวกลไกตัวแต่ละตัวการทำงานแต่ละตัวของการจัดระเบียบตัวเป็นชั้น นะว่าใครจะอยู่ส่วนไหน อะไรยังไง ก็ได้มีการเรียกตัวเข้าตามตัวผม เรียกตัวเข้าตามส่วนผมตามส่วนในร่างกายผม นะเพื่อทำการเค้นอะไรบางอย่างหรือเปล่า ผมเห็นแบบนี้ครับมาตั้งแต่ต้นปี 2559 ในเขตกรุงเทพมหานครได้ยินที่ตึกพงทาวเวอร์อินธรรมระ 29 และผู้ตายผู้เสียชีวิตเนี่ยชื่อนายโยธินนิลาพันธ์เป็นนักค้ายาเสพติดรายใหญ่ของอินธรรมระนะ ซึ่งเป็นนักค้ายาเสพติดรายใหญ่อินธรรมระและก็ส่วนแหล่งพักยาเสพติดรายใหญ่ในเขตกรุงเทพมหานคร ผู้ตายน่าจะไปเอายาเสพติดมาจากที่พักยารายใหญ่แถว คลองตันหรือคลองเตยนะครับในแหล่งพักยากลุ่มเสพติดในแวดวงการยาเสพติดกลุ่มพวกนี้มันจะรู้กัน นะผู้ตายเนี่ยเป็นนักค้ายาเสพติดรายใหญ่ในเขตกรุงเทพมหานคร แต่ผมไม่ได้ไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องขบวนการค้ายาของพวกนี้เพราะมันจะมีตำรวจกองปราบนั้นมันจะมีเซฟเฮาส์ในการคุยอยู่เกี่ยวกับวงการยาเสพติดการค้ายาเสพติดที่ต้องได้ยอดต่างๆได้เข้ามาบอกผมว่า ห้องผมนั้นถูกแอบถ่ายที่ตึกพงทาวเวอร์เหมือนการส่องถ่ายประจานผู้ที่มาเช่าคือผมเป็นผู้บริโภคผมเป็นผู้เช่าในตึกพงทาวเวอร์แต่กลับถูกคนในตึกนั้นหรือผู้ดูแลตึกนั้นในบางส่วนสมรู้ร่วมคิดของการฝังโปรแกรมหรือแอบส่องถ่ายผมอยู่ในตึกพงทาวเวอร์นะฮะซึ่งถ้าเรื่องนี้มันแดงบานปลายไปว่ามันมีอยู่จริง ก็คงจะไม่มีใครที่จะกล้าเข้าไปเช่าอยู่นะฮะคงไม่มีใครที่จะกล้าเข้าไปเช่าอยู่เพราะว่าเขากลัวอันตรายเพราะชั้น2นั้นเปิดเป็นห้องรายวัน ส่วนชั้นบนนั้น เคยเป็นที่ พักยาเสพติดคล้ายๆกับแบบว่าเมื่อคนเล่นยาเล่นอะไรก็ต้องหาคนมีเพศสัมพันธ์กันก็เลยได้เช่าห้องรายวันอะไรประมาณนี้นะ หลังจากนั้นกลุ่มขบวนการค้ายาเสพติดเนี่ย แต่ผมอะคือรู้จัก แล้วก็รู้ว่าเขานะค้ายาแต่ว่าผมไม่ได้ไป ทำอะไรนะผมทำอาชีพอย่างบริสุทธิ์และเขาก็มาบอกผมว่าห้องผมถูกแอบถ่ายที่ตึกพงทาวเวอร์หลังจากนั้นมีคนบอกเรื่องคลื่นเสียงที่ผมได้ยินเนี่ยบอกว่ามีหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ทางนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจว่าหัวกะโหลกนั้นเป็นรูเหมือนการทุบหลังจากนั้นมีตัวหลากหลายตัวว่าผู้ตายนั้นตายอยู่ชั้น10ถูกตำรวจนั้นจับโยนลงชั้น10ส่วนหลักฐานอยู่อีกกี่คนเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังทีละประเด็น